ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับมาเจอกับ Parm Pamalee อีกครั้งหนึงนะคะ วันนี้วันนี้เราก็มาก็เรามาแบบหน้าสด เพราะว่าก็จะมาแต่งหน้าให้ทุกคนดูกันนะคะ กับลุค Valentine's Day ที่จะถึงในเร็ววันนี้ ซึ่ง ยังไม่รู้เลยจะแต่งลุคอะไร แต่คิดว่าคงจะแต่งแบบ soft soft เบาๆ เพราะว่าสีวิกตอนนี้มันแบบเป็นสีแดงมันแรงไปอะไรอย่างงี้ก็เอาเป็นว่า soft soft เบาๆแล้วกัน แล้วก็เป็นลุคที่เหมือนแบบแต่งบ่อยในช่วงช่วงนี้นะคะปั๊มแต่งหน้าทุกวันเลยถึงแม้ว่าจะ work from home นะคะเพราะปั๊มเป็นคนเหมือนแบบว่าการแต่งหน้าทำให้เราเหมือน active ขึ้นเรามีความสุขเราแบบว่ากระฉับกระเฉงคือแบบอยู่บ้านบางทีมันอาจจะน่าเบื่อใช่ไหมแต่พอเหมือนแบบว่าเออแต่งหน้ามันอาจจะทำให้วันนั้นคุณกระปรี้กระเปร่าขึ้นนะคะแนะนำสาวๆหลายๆคนที่ work from home เหมือนปั๊มแล้วรู้สึกว่าอุ้ยแบบหม่นหมองเหลือเกินอย่างเงี้ยแนะนำว่าให้แต่งหน้าฟาดๆไปเลยที่อยู่บ้านนะคะแบบแม้ว่าคุณจะวิดีโอคอลกับหัวหน้าการประชุมมึงก็แต่งไปเลยใครจะว่ายังไงช่างมันนะคะหน้าเราไปหนักที่หัวมันก็ช่างมันนะคะอ่ะวันนี้เราจะมาแต่งให้ดูกันปะเริ่มกันที่บำรุงกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ก็ขอบำรุงก่อนนะคะ จะใช้เป็นตัว Tiny Balm นะคะ เป็นลิปบาล์มที่จะเปลี่ยนสีอันนี้คือสีของเขา เขามีแค่สีเดียวนะคะ ขนาดคือ ห้า กรัม ราคาเพียงแค่ ยี่สิบห้า บาทนะคะ อันจะขุดน้องเข้ามาอย่างนี้แล้วก็ลงที่ปากเลยนะคะ อันจะได้ความแบบชมพูจุบุจิบิน่ารักกระปุกกระปิกนะคะ แล้วก็ ทำให้ปากมีความชุ่มชื้น ใช้ไปนานๆนะคะ น้องจะช่วยปรับให้สีปากของเราเนี่ยมีความสีชมพูระเรื่อขึ้น แต่ต้องใช้ไประยะนานๆก่อนนะปั๊มลงโทนเนอร์เซรั่มอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาลงเป็นตัวนี้นะคะครีมน้ำมันม้านะคะ ที่บัมใช้มายาวนานถึงสามปีแล้วนะคะ ถ้าใครอยู่กับเรามานานๆก็จะรู้ว่าเฮ้ยเราใช้มาตลอด แล้วก็เป็นตัวเดียวที่ที่ใช้นะคะ ที่ใช้ต่อเนื่องแบบต่อเนื่องจริงๆนะคะ เพราะว่าตัวนี้จะช่วยเรื่องอะไร ช่วยเรื่องเอ่อผิวชุ่มชื้นค่ะ จะใช้ตอนเช้าหรือว่าก่อนนอนก็ได้ค่ะ ผิวชุ่มชื้นลดเลือนริ้วรอย ลดจุดด่างดำลดรอยสิวนะคะ น้องช่วยได้หมดเลยนะคะ มีเซรามายนะคะทำจะทำให้เหมือนแบบผิวลดการอักเสบนะคะ ตัวนี้นี่วันนี้บัมนำมาใช้ในตอนเช้า เพราะว่าบัมรู้สึกว่าเออช่วงนี้หน้าบัมแห้งหน่อยนะคะ ก็เออน้องจะแตกตัวเป็นน้ำซึมง่ายซึมไวมีขนาด ห้าสิบ กรัมนะคะ ใช้มานานถึง สาม ปีค่ะ แนะนำใครใช้ก็ชอบนะคะ แล้วก็ปัจจุบันคือขายน้องตัวนี้มายาวนานอะ ขายมา สาม ปีแล้วอะทุกคนคือใช้ สาม ปีขาย สาม ปีจริงๆนะคะเนี่ยหน้าก็จะมีความอิ่มเอิบชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำนะคะ แนะนำเลยสำหรับใครที่มีรอยสิวริ้วรอยต่างๆนะคะ หรือว่าผิวไม่ชุ่มชื้น น้องน้ำมันมาช่วยได้ ห้าสิบ กรัม สองร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรีนะคะ สนใจแอดไลน์เข้ามาได้นะคะ เราต้องขายของทุกคน ทุกคนอย่าแบบว่าบูลลี่การขายของของแม่ค้าอย่างเรานะคะหลังจากที่เราลงครีมบำรุงเรียบร้อยค่ะ ก็จะมาต่อที่กันแดดน้ำนมค่ะ เป็นกันแดดน้ำนมตัวนี้นะคะ เป็น Sun Treatment นะคะ มี เอส เอฟ ห้าสิบ บวกนะคะ ตัวนี้เป็น Hydrating นะคะ Hyaluronic Acid ก็คือจะช่วยเรื่องผิวชุ่มชื้นนะคะ น้องจะเป็นน้ำนมนะคะ มีกลิ่นน้ำหอมนะ ตัวนี้จะไม่เหมือนอีกตัวหนึ่งที่เป็นของ Muffit แต่ว่าตัวนั้นหาไม่ได้แล้วนะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นแบบเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ ที่จะปรับให้หน้ามีความกระจ่างใสขึ้นนะคะ นิดนึงไม่เยอะนะคะ น่าจะ bright ขึ้นแล้วก็ผิวมีความแบบว่าชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำมาก เพราะว่าเขามีไฮยาลูรอนนะคะ จะช่วยเรื่องริ้วรอยแล้วก็คือมันมีบำรุงไปด้วยนะคะ ช่วยเรื่องริ้วรอยแล้วก็ผิวอิ่มเอิบฉ่ำน้ำนะคะ สามารถเป็น base ในการเอ่อก่อนแต่งหน้าได้ คือบางคนเหมือนแบบติดการใช้ base ใช้ตัวนี้ก็ได้ค่ะ เพราะว่าตัวนี้เป็นเอ่อการปรับสภาพผิวนะคะ เห็นปะเมื่อกี้เห็นเห็นว่ามันเออดูขาวนะคะ แต่พอมันเกลี่ยไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะเข้าผิว แล้วก็จะได้หน้าที่มันมีความแบบฉ่ำๆอิ่มเอิบแบบนี้ ซึ่งแบบผมชอบนะ แต่ว่าใครที่แบบแพ้น้ำหอมจะใช้ตัวนี้ไม่ได้นะ อันนี้ก็บอกตรงๆนะ รองพื้นในวันนี้ที่จะใช้นะคะ เชื่อว่าน่าจะเป็น my favorite ในเดือนกุมภาพันธ์นะ เพราะว่าใช้บ่อยนะคะ ก็คือตัวนี้เลยชวิงอันนี้คือ Q Place ค่ะ Ivory Snow Ultra Light Foundation นะคะ มี เอส เอฟ สามสิบ พี เอ สามบวก สี เอ็น หนึ่ง ที่ปามซื้อมานะคะ คือปามบอกไปแล้วเนาะว่าในคลิปปามซื้อมาจากโลตัสนะคะ ยังมีคนถามว่าซื้อจากที่ไหน แล้วก็โอ้โหไม่รู้จะตอบยังไง กูพูดไปแล้วในในคลิปอะไรเงี้ย อ่ะ เราจะลงไปเลยนะคะ เพราะว่าทุกคนดูรีวิวไปแล้วเนาะ ก็ตัวนี้ก็คือให้การปกปิดที่ดีแล้วก็สีดี แล้วก็ติดทน ผิวสวย คือผิวแห้งผิวมันใช้ได้หมดนะคะ ก็ลงไปเลยนะ ปาล์มจะใช้คู่กับฟองน้ำไดโนเสาร์ตัวนี้ที่ปาล์มขายนะคะ คือนุ่มมากแล้วก็แน่นมากนะคะ เกลี่ยรองพื้นได้ดีไม่กินรองพื้นนะคะ ทุกคน อันนี้คือใช้มานานมากทุกคนน่าจะเห็นหลายคลิปมากๆเลยนะคะ ใครที่ติดตามในเอ่อโซเชียลมีเดียก็น่าจะทราบว่าเออปาล์มกับพี่หมีเพิ่งจดทะเบียนสมรสไปเอง เมื่อวันที่สามกุมภานะ ก็คือแบบว่าเป็นถือว่าเป็นฤกษ์สะดวกของเราถือเป็นแบบเป็นวันว่างอะไรเงี้ยแต่จริงๆถ้าเกิดวันที่สองกุมภาก็จะดีนะ มันจะเลขสวยเนาะสองศูนย์สองสองศูนย์สองสองอะไรเงี้ยเออ แต่ว่าฤกษ์สะดวกของเราคือวันที่สามนั่นเอง <laughs> อ่ะพูดไปพูดมารองพื้น Q Place และฟองน้ำไข่ไดโนเสาร์ของเรานั้นก็จะทำให้หน้าเรียบเนียนมีความสวยงามนะ มีความแบบว่า หน้าดีอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ว่าจะขอแบบเพิ่มคอนซีลเลอร์ในในแบบว่าใต้ตานิดนึงเพราะว่าดูซีรีส์หนักอะไรเงี้ย เธอฉันเพิ่งเคยดูซีรีส์ญี่ปุ่นเว้ย แล้วจำชื่อใครไม่ได้เลยอีห่า ใครเป็นแบบเซียนซีรีส์ญี่ปุ่นบ้าง คือจำชื่อใครไม่ได้อะไรเลย คือแบบกูรู้แค่ว่าไอ้คนเนี้ยนางเอกคนนี้พระเอก คนนี้ตัวรองอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือแบบ ซีรีส์ญี่ปุ่นเขาจะโอ้ คือเขาจะแบบเหมือน over acting เนาะอะไรเงี้ย แล้วแล้วก็แบบก็จะแบบดูแบบนางเอกก็จะเป็นสายแบบโก๊ะโก๊ะหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ไอ้เรื่องที่เราดูนะ คือคือเราแบบ เป็นเรื่องแรกที่เราดูแล้วรู้สึกไปไม่ถูกอะดูไม่จบด้วยยังดูไม่จบนะแต่ว่ารู้สึกเออมันก็น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จำชื่อตัวละครไม่ได้ ปกติดูซีรีส์เกาหลีก็จำชื่อตัวตัวละครไม่ได้อยู่แล้ว ซีรีส์จีนเนี่ยอย่าอย่าพูดถึงดูซีรีส์จีนจะงงเพราะว่าปั๊มเคยปั๊มไปไปทราบมาว่าเออเขาจะถ่ายเหมือนแบบถ่ายเผื่อไว้ที่ทางรัฐบาลจีนจะตัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีมันจะงงงว่าเอ้า เรื่องมันเป็นอย่างนี้แล้วทำไมมันมันมันกระโดดมาอย่างนี้อ๋อเขาตัดออกนั่นเองอะไรอย่างเงี้ย จะลงแป้งเลยนะคะจะใช้เป็นฮันรุตัวนี้นะคะ My favorite แน่นอนค่ะอันนี้เป็น Only for You Soft Honey Powder เธอเอ๋ยมันดีมากมันเบลอรูขุมขนมันแบบว่าเขาเรียกว่าไงดีอะมันแบบบางเบาเหมาะสำหรับคนผิวแห้งอย่างนี้ชันแล้วก็คนผิวมันน่าจะใช้แล้วไม่ได้ปลื้มมากเพราะว่ามันไม่ได้คุมมันนะแต่ว่ามันเบลอรูขุมขนโอเคเลยนะคะ เราเจอด้วยความบังเอิญจากไอเนี่ย เพจอะที่เหมือนแบบเขาจะขึ้นมาเป็น ad อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สั่งซื้อแค่นั้นเองนะคะ แล้วเราก็ไม่รู้แล้วว่าซื้อที่ไหนเพราะว่า ใน chat box กูนี่ล้านสิบแปดล้านขึ้นมาปุ๊บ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 โอ้ก็เอาเป็นว่าลองไปหาในแอปส้มแอปม่วงอาจจะมีนะทุกคนเราก็ไม่แน่ใจ อ่าหน้านุ่นอ่องตองเลย คลิปนี้คือไม่รู้ว่าจะไปรอดหรือรู้ว่าจะมีคนดูหรือไม่อะไรเงี้ยแต่ดูหน่อยเหอะ วันนี้แต่งตาเราจะไม่ใช้อายแชโดว์แต่เราใช้ปัดแก้มนี้เลยค่ะของเมลินดาที่ส่งมาให้ขอบพระคุณส่งมาให้หลายสีมากแต่เลือกใช้เป็นศูนย์สามก่อนนะก็คือเมลินดา Skin Blush Duo เอ็ม ซี ห้าศูนย์แปดห้า สีศูนย์สาม นะคะก็มันจะเป็นดูโอที่น่ารักมากแบบนี้นะคะ สีแบบชมพูนูดแล้วก็เป็นสีแบบส้มส้มหน่อยวันนี้เราใช้สีนี้นะคะกลับแปรงเมลินดานั่นเองที่เขาให้มานะคะก็ ลงไปที่เปลือกตาเลย ซึ่งลุคนี้นะคะเป็นลุคที่มาแบบแต่งทุกวันในวันที่รู้สึกว่า ขี้เกียจจังเลยขี้เกียจแต่งคือวันที่ขี้เกียจแต่งก็ยังเป็นวันที่เรารู้สึกว่าแต่งหน้าแน่นอยู่นะเพราะว่าเออเราแค่แค่ไม่อยากคิดสีว่าจะเอาสีอะไรดีอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่แต่งหน้าเยอะๆเนาะแต่ถ้าวันไหนแบบอยากจัดเต็มบางทีเราก็แต่งแบบตา smoky eye ไปเลยแม้ว่าจะนั่งอยู่หน้าคอม ก็ตามฉันก็ใส่ชุดสวยฉันก็ใส่วิกใส่ชุดสวยเต็มเต็ม steam เพราะรู้สึกว่า work from home มันทำให้เราประสาทแดกเสร็จแล้วนะคะก็จะมาใช้เป็น glitter ที่แบบโอ้ยแนะนำมากเลยคือ Novo I Like It นะนั่นเองนะคะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนอันนี้คือเบอร์ เบอร์อะไรอ่ะเขาไม่ได้บอกแต่เขาเขียนว่าห้าสี่หนึ่งห้าตรงนี้นะคะทุกคนคือลองไปดูที่แอปม่วงแอปส้มอะไรก็ได้นะคะคือด้านในจะเป็นแบบนี้ทุกคน เนี่ยมีน้ำตาลอ่อนมีมี glitter นี่ glitter นะคะแล้วก็มีเอ่อน้ำตาลเข้มที่เป็น matte ซึ่งวันนี้เราใช้ glitter เลย แล้ว glitter คือแบบ เห็นแบบเนี้ยพลังพลังของเขาคือแน่นมากทุกคนเห็นปะ เนี่ยเราจะแตะแค่นี้เลยแล้ววันนี้ลุคเราจะแค่นี้เราจะฟาด glitter ก็ถือว่าเป็นลุคเบาอยู่ดีก็ถือว่าเป็นลุคเบานะ Glitter แบบติดทนมากแล้วคือทุกคนเชียร์มากเราไม่ได้เชียร์ palette Novo มานานแล้วนะ เพราะว่า ไม่ได้ติดไม่ได้แบบซื้อเครื่องสำอางเลยช่วงเนี้ย คือเหมือนว่าจะต้องไปซื้อในเว็บจีนคือแบบในแอปส้มหรือแอปม่วงเงี้ยมันเขาไม่ได้อัปเดตใช่ปะปั๊มก็เลยไปดูในเว็บจีนว่าเครื่องสำอางอ่ะมันมีอัปเดตอะไรบ้างแล้วแบบเยอะมาก ก็เลยหาทางว่ากูจะซื้อยังไงดีวะเดี๋ยวลองอาจจะต้องซื้อแบบมาเองจากเว็บจีนเพราะว่าเครื่องสำอางมันเยอะมากอ่ะเพราะว่าในแอปม่วงแอปส้มอ่ะเขาไม่อัปเดตอะทำไมวะทำไมฉันอยากได้เครื่องสำอางนะ แล้วก็ใช้ glitter เนี่ยแหละค่ะมาลงเอ่อช่วงนี้นะคะ dolly eye เนาะ อย่าดูถูก palette สามสีนี้นะ คือแบบเหมือนเขาจับคู่มาให้เราแล้วอะแล้วมันแบบมันจึ้งอะทุกคน เดี๋ยวจะใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะ มาทำ dolly eye อะทำอย่างนี้ แล้วก็ ปามเปลี่ยนมาใช้เป็นอันนี้ดีกว่าค่ะ True Color High Gloss Blush จากแบรนด์ Novo เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นเบอร์เบอร์สองค่ะนะคะ เขาจะมี contour กับไฮไลท์มันจะใช้ไฮไลท์ดีกว่า แล้วก็ลง ช่วง dolly eye ที่เราแบบทำตาปนๆไว้ ทุกคนตอนนี้มันอาจจะดูเหมือนแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอนหรือเปล่าวะเนี่ยอะไรเงี้ยเออเดี๋ยวออกมาแล้วมันก็จะสวยเองนะทุกคนอายไลเนอร์กันค่ะ ก็จะเป็นกุยกามิ Trick Chocolate Eyeliner อันนี้เหมือนเดิมนะ กุยกามิใช่ไหม อันนี้คือกุยกามิโอเคนะคะ เบอร์อะไรไม่รู้แต่เป็นสีน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวเขียนคิ้วกันค่ะ คิ้วก็อาจจะใช้เป็นเจ้าตัวนี้นะ Duo Brow Color สี Dark Brown จากแบรนด์ บี วาย นะคะ เราแลกซื้อมาจากวัตสันนะ ปาไม่ติดขนตามานะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมา เอ่อ shading ดั้งนะด้วยอันนี้ค่ะ Novo ค่ะ Lazy Tree Color Cosmetic Disc ชื่อมันยาวอะชื่ออะไรไม่รู้ คือข้างหน้าใช่ชื่อหรือเปล่า ข้างหลังก็มีชื่ออีกอะไรอย่างนี้นะคะ ก็มันจะเป็นสามสีนะคะ ก็ผสมกันเลยนะจ๊ะ แล้วก็ อันนี้ใช้กับแปรงเมลินดานะคะ Crispy เอ้ยขอโทษ Crispy Gatsby Rose Blending Brush นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ซึ่งแบบเขาส่งมาให้อีกแล้ว เขารักฉันนะ เมลินดาเนี่ยเขารักฉันนะ ทุกคนขออภัยในความคิ้วแบบนี้ด้วย เราแบบทุกครั้งที่ปัดมัสคาร่าคิ้วก็จะเป็นแบบนี้ ใครก็ได้สอนปัดมัสคาร่าคิ้วให้กูหน่อย กูปัดไม่เป็นเหรอ หรือยังไงทำไมคิ้วกูเป็นแบบนี้ อันนี้คือดี แปรงเมลินดาคือดีมากอะทุกคน ตั้งแต่เราแต่งหน้าแรกๆที่มันมีเป็นกระบอกแปรงอันนั้นก็คือดี แต่ไม่รู้ว่าเขายังมีขายอยู่หรือเปล่านะ และ contour ด้วยอันนี้ไปเลยนะจ๊ะ อืม ไม่ได้ปัดแก้มเลย เพราะว่า ก็ เดี๋ยวมาดูอีกทีว่าจะปัดแก้มยังไง สีอะไร ลุคนี้นี่แหละที่ฉันจะแต่งหน้าไปเดทกับผัวนะ ไม่เป็นไร ปัดแก้มค่ะ ก็อันที่เราเอามาลงตา สีนี้สีแรกเลย ปัดไปเลย อืม สีคือแบบดี สีแน่น ปัดหน้าแก้ม ปั๊มชอบปัดอย่างนี้นะทุกคน ทุกคนอาจจะแบบ แก แต่งหน้าอะไรของแกเออ พอ finish look อะไรเสร็จแล้วมันจะสวย เชื่อฉัน ฉันเป็นบ่อย ฉันทำบ่อย ปัดไปก่อนนะมันอ่อนเอง พอมันเจอแสงมันอ่อนเอง คือแล้วก็อีกอัน Skin Brush Duo อันนี้เป็นเบอร์ห้าค่ะ Champagne Pink นะ ซึ่งมันแตก เราทำแตกเองไม่ได้เขาแพ็คมาอย่างนี้แต่เราทำแตกเราอัดแล้วนะคะ ซึ่งเราจะขอใช้เป็นสีนี้นะคะ หรือผสมกันดีวะ อืมรักพี่เสียดายน้องเอาผสมกันแล้วกัน ว้าว ว้าว ขอออกเลย ขอออกด่วน ก็ ปัดช่วงนี้ มีความวิ้งเมา ปัดช่วง ช่วงตุ้งแช่เราอะเราเรียกว่าอะไร หน้าแก้ม <laughs> ช่วงตุ้งแช่ว่ะ อืมกลิ่นแอลกอฮอล์อยู่เลย เพราะว่าอัดด้วยแอลกอฮอล์ <laughs> เนี่ยนะฮะ แก้มสุกปรังดังมะเขือเทศ happy มาก แต่เนื่องจากเรามีไฮไลท์นะคะ ก็จะใช้เป็น True Color High Gloss Blush เนาะ ของ Novo นะเบอร์สอง ก็จะใช้ไฮไลท์ตรงนี้ ซื้อมาใหม่เอาใช้สำหรับอันนี้ก็คือเป็นแปรง Melinda Gatsby Rose Round Highlight Brush นะคะ ก็ปัดตรงจมูก ตรงแก้มเนี่ยไม่ต้องปัดแล้วมั้ง หลายคนบอกว่าพี่ไหนพี่บอกเบา เออ เนาะนั่นน่ะสิ <laughs> หัวตาหน่อยเป็นไรเปิดเนตรนิดนึง ลิปปั๊มเลือกเป็นของ Phantom Bear อันนี้นะคะ อันนี้คือเบอร์ พี บี ศูนย์ สาม นะคะ เราฮอไปแล้วเนาะ มันก็โอเคอยู่นะ สีมันก็จะแบบว่ามีความแดงนะ ประมาณนี้ เนี่ยแดงเลย นะจ๊ะ แล้วก็เป็นเนื้อเวลเวตนะ มันก็จะลงด้านในอาก แล้วปั๊มก็จะผสมกับ iMagic นะคะ ตัวนี้เนาะ เบอร์ศูนย์สี่ ซึ่งแบบว่าก็จะเป็นโทนนูดนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็นี่คือ finish look นะคะ ลุคไปเดทวันวาเลนไทน์สำหรับลุคนี้ปีนี้สำหรับปาล์มนะคะ ซึ่ง ก็ดูเป็นแบบว่าเบานะ คิดว่าเบา เบาหรือเปล่า <laughs> ก็ดูแบบว่าอ่าไม่ได้เยอะอะสำหรับตัวปาล์มนะปาล์มมองว่าไม่เยอะคือ ถ้าเกิดว่าเป็นสาวแซ่บขนาดว่ามีวิกสีแดงหรือว่าผมสีแดงอย่างเงี้ยคุณแต่งหน้าแบบนี้คือเบาแล้วลูกเบาแล้วนะคะปาล์มแต่งหน้าแบบนี้ปาล์มรู้สึกว่าสวยเข้ากับเข้ากับวิกนะคะแล้วก็เข้ากับบุคลิกของปาล์มซึ่งเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้แต่งไม่ได้เป็นแบบหวานจ๋าไม่ได้แบบว่าเปรี้ยวสุดอะไรเงี้ยอยู่กลางๆนะคะยังมีความแบบเปรี้ยวหน่อยด้วยความที่มันเป็นโทนแบบว่าดูชมพูแดงๆเข้ากับวิกคือปาล์มต้องแต่งหน้าให้มันเข้ากับวิกของปาล์มนะคะคือวิกมันเป็นสีแดงต้องขออภัยด้วยเผื่อบางคนแบบให้กูแต่งหน้าแบบนี้จริงๆเหรอคือเราอ่ะเป็นลุคแบบนี้ไงมันก็จะมันก็จะแบบมันมันเข้ากับวิกไงเราก็เลยแต่งงี้มันปาล์มรู้สึกว่าแบบเนี้ยมันโอเคแล้วก็ตาก็จะแบบดูแบ๊วๆหน่อยขนตาปลอมที่ไม่ได้แผงใหญ่มากแต่ก็โอ้มีแผงอยู่นะคะแล้วก็เป็นความแบบอ่าให้ผู้ชายชงนว่าเอ๊ะ glitter อะไรเนี่ยอยู่บนตาเธอทั้งเปลือกตาล่างและข้างล่างทั้งเปลือกตาบนและเปลือกตาล่างอะไรอย่างนี้ <laughs> คือเขาก็จะแบบงงๆเพราะว่ามี dolly eye มีความวิงนะคะปากก็จะเป็นความแบบว่าชมพูแดงอะไรเงี้ยแก้มก็เบาๆแต่ว่าจะมี shimmer ที่เป็นความชมพูหน่อยซึ่งแบบเราโอเคมากสำหรับลุคนี้ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์บ้างด้วยนะคะถ้าไม่ชอบก็กด X ออกไปก่อนก็ได้อย่าเพิ่งมากด dislike กูถึงแม้ว่าตอนนี้ YouTube จะไม่ได้แซง dislike แต่ว่าถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องกดโอเคไหมอะไรอย่างนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะยังไงก็มาเมาส์กันได้นะคะแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามในโซเชียลมีเดียด้านอื่นๆช่องอื่นนะคะรีวิวจ้าแบบเอ็ก Twitter หรือ IG แบบเอ็กด้วยนะคะของถูกและดีบนหน้าเนี่ยแต่งได้สวยแต่งได้ดูแพงนะคะถ้าใครชอบแบบของถูกและดีอะไรอย่างนี้ราคาหลักสิบหลักร้อยต้นๆก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะจ๊ะแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าวันนี้ลาทุกคนไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.